สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสำหรับคู่นี้เป็นคู่ของ EUR ค่ะนะคะสำหรับ EUR ค่ะ แท่ง Day จบเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นลักษณะของแท่งแดงนะคะ ยังบอกว่ามีปริมาณแรง sell อยู่นะคะ ลักษณะของกราฟนะคะ มีแรง sell อยู่ แต่ต้องบอกว่านะคะ EUR นะคะมาถึง area ที่เป็นแนวรับ แต่ว่าต้องดูก่อนนะคะ เนื่องจากมีแรง sell มากนะคะ เนื่องจากตรงนี้ก็ถือว่าทางสะดวกเหมือนกันนะ ถ้าทะลุได้นี่คือฟึบถึงนี่เลยนะคะถ้าทะลุได้นี่คือฟึบถึงนี่เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าสังเกตว่าแท่งเนี้ยตอนขาขึ้นไปมันเป็นช่วงยาวๆ ตรงนี้แต่ถ้าทะลุมาได้ก็จะมาที่นี่นะคะ เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับ EUR เพราะแนวรับอยู่ค่อนข้างไกลเหลือเกินนะคะ ไกลเหมือนกันนะ โอเคนะคะ นี่คือแนวรับต่อมาของ EUR เดี๋ยวเราไปดู H4 กันว่าจะลงได้มากน้อยนะคะ ไปดูใน H4 ค่ะสำหรับใน H4 ค่ะ ตั้งแต่ที่โค้ชบอกว่านะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามันเป็น pattern ของการลง แต่ในไล่ระดับลงมาเรื่อยๆแล้วนะคะ คราวนี้กราฟเวลากราฟจะลงมันก็ไม่ใช่พรวดพราดลงเลยนะ มันก็จะแบบย่อขึ้นย่อขึ้นนะคะ นั่นคือการวิ่งรับต้านนั่นเองอ่ะพูดตรงๆเลยนะ มันเป็นการวิ่งรับต้านมาเจอรับกดดันราคาขึ้นไปนะคะ ไปเจอต้านก็ขึ้นต่อไม่ได้ก็ลงมานะคะ ดังนั้นนะคะสำหรับโค้ชก็คือเทรดวันต่อวันค่ะ หารับหาต้านต่อวันเนาะนะคะ ตรงนี้จะทำให้สบายใจนอนหลับทุกวันด้วยนะคะ3 ทุ่มก็ออกตลาดได้พักผ่อนด้วย ไม่ต้องไปเฝ้ากราฟไม่ต้องไปช่วยเขาปิดตลาดนะคะ ได้กำไรก็ออกนะคะ วันใหม่เข้ามาก็หาจุดทำกำไรใหม่นะคะได้กำไรพอใจก็พักผ่อนนะคะ ก็ค่อยใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ เทรดเดอร์มันไม่ต้องอะไร เฝ้าอะไรขนาดนั้นนะทุกคนนะคะถ้าคุณรู้จุดทำกำไรคุณมาทำกำไรปุ๊บแล้วคุณก็ออกได้นะคะ ก็ใช้หลอดให้มันตรงระบบแล้วใช้หลอดมั่นใจก็ใช้ทำกำไรมันก็อิ่มเหมือนกันตรงๆนะ มันก็อิ่มเหมือนกันนะมันก็ได้กำไรเหมือนกันเช่นคุณตั้งเป้าวันละหมื่นเงี้ยค่ะถ้าสมมติคุณว่าสมมติว่าไอ้นี่มันตรงระบบคุณก็ใช้หลอดนะคะตรงระบบปุ๊บก็ใช้หลอดแล้วมั่นใจมันก็ลงเป็นไปตามนั้นนะมันก็ฟ้าตามนั้นนะคะแต่ต้องรอนะคะรอให้มันตรงระบบถ้าไม่ตรงก็ไม่เอาแค่นั้นเองอ่ะนี่คือแนวต้าน H4 เดี๋ยวเราไปดู H1 ค่ะ สำหรับ H1 ค่ะ ตรงนี้คือโซนต้านนะไอ้นี้ตรง mark ที่จุดแรก mark 2นะคะดังนั้นก็นะคะเดี๋ยวรอให้กราฟวิ่งมาก่อน วันนี้มีโอกาสลงต่อ นะคะมีโอกาสลงต่อ แต่ว่าตรงนี้รับนะ ประเด็นน่ะคือตรงนี้รับ ถ้ามาที่นี่แล้วลงต่อไม่ได้อะมันจะขึ้นนะจ๊ะ อันนั้นต้องดูหน้างาน เช่น สมมติว่ากราฟขึ้นไปด้านบน นะคะปรากฏว่าลงมาที่นี่อ่ะแล้วมันลงต่อไม่ได้นะคะทำแท่งเขียวขึ้นมา มันจะสวนขึ้นมานะ ดังนั้นเวลา sell ปุ๊บก็SL กำไรไว้ถ้าคุณจะถือ ถ้าไม่ถือก็เก็บกำไรนะคะหรือถ้ามาที่นี่ก็อาจจะนะคะ ลงได้อีกเนาะ โอเค ดังนั้นนะคะก็รอให้กราฟวิ่งมา เราจะ sell ก็หาที่ sell นะคะรอให้กราฟแสดงให้เห็นนะเมื่อวานก็อย่างที่บอกว่าคู่นะคะ EUR ก็วิ่งมาถึงกลับไปย้อนดูคลิปเมื่อวานถ้าแบบว่าเอ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยไปดูคลิปเมื่อวานนะคะ แล้วก็สิ่งที่โค้ชแนะนำก็คุณก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้สำหรับใครที่ตามที่เพจหรือว่าที่ช่อง YouTube นะคะลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะว่าวิธีการที่โค้ชวางหรือว่าแนะนำเนี่ยมันได้ผลไหมนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาไต่ตรองด้วยตัวเองนะคะสำหรับ VIP นะคะก็ได้รับคำแนะนำจากโค้ชอยู่แล้วสำหรับใครที่เข้ามาเรียนนะคะ แต่ว่าถ้าโค้ชดูแล้วมันสวยแล้วถึงจะบอกนะ ถ้ามันไม่สวยก็อาจจะไม่เลือกคู่นั้นนะคะโอเคนะคะ นี่คือแผนการเทรดของ EUR นะคะสำหรับเช้านี้นะคะ เดี๋ยวโค้ชแพมให้ YouTube แล้วก็เพจที่แม่บ้านเทรด Forex 2 คู่นะคะ แล้วเดี๋ยวคู่อื่นๆโค้ชแพมจะส่งเข้าที่ห้อง VIP สำหรับกราฟทอง VIP ได้ตั้งแต่ตอนเช้าทุกวันแล้วค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ